วันนี้เราก็จะมาพูดถึง หก หัวข้อของการฝังเข็มเพิ่มความสูง และก็การปฏิบัติตัวในการเพิ่มความสูงที่จะไม่ให้กลับมาเตี้ยอีก สวัสดีค่ะ แพทย์จีนเพลินพิศแก้วประกายค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการฝังเข็มประจำ Paichao Clinic ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเพิ่มความสูงนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าความสูงในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทั้งด้านโอกาสในการทำงาน ด้านอาชีพ และก็ด้านบุคลิกภาพ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง หก หัวข้อของการฝังเข็มเพิ่มความสูง และก็การปฏิบัติตัวในการเพิ่มความสูงที่จะไม่ให้กลับมาเตี้ยอีก ข้อที่หนึ่งก็คือการเลือกทานอาหารตามภาวะของธาตุของแต่ละคนตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน อย่างที่เราทราบกันก็คือจะมีสมดุลของหยินและก็หยาง ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นหยินหรือว่าเป็นหยาง ก็คือต้องได้รับการตรวจแมะจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อาจจะด้วยการดูลิ้น ดูสีหน้า ดูเส้นลมปราณพวกนี้ ซึ่งหยินในแพทย์แผนจีนก็คือความเย็น ส่วนหยางก็คือจะเป็นภาวะความร้อน ซึ่งทุกคนสามารถเลือกโภชนาการอาหารตามภาวะของธาตุของแต่ละคนได้ อย่างหมอจะแนะนำผลไม้ฤทธิ์ร้อน เราสังเกตได้จากจะมีเมล็ดแข็งแน่นกัดไม่เข้า อย่างเช่นพวกทุเรียน พวกมะม่วง พวกนี้ ผลไม้ฤทธิ์เย็นก็คือสังเกตได้จากเมล็ดเล็ก นิ่มกัดได้ง่าย อาจจะเป็นสตรอเบอรี่ อย่างมะพร้าวเงี้ยค่ะ มะพร้าวก็จะเป็นผลไม้ก็คือเป็นราชินีของผลไม้ฤทธิ์เย็นเลย ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะทาน แบบไหนยังไง ซึ่งต้องเข้ามาตรวจแมะกับแพทย์แผนจีนก่อน เพื่อปรับสมดุลของตรงนี้ เพราะว่าสมดุลของเราตรงนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย ตามระยะเวลา ตามอาหาร ตามการพักผ่อน ข้อที่สองก็คือการใช้อาหารเสริมอย่างระมัดระวัง เราหลายคนเราทราบเลยว่าเอ้ยแคลเซียมมันช่วยในการเพิ่มความสูง แต่มันจะไม่ได้มีส่วนในการทำให้กระดูกยืด มันจะมีส่วนทำให้กระดูกแข็งแรงมากกว่า ซึ่งการทานแคลเซียมที่มากเกินไป ตัวอย่างเช่นนมที่มีแคลเซียม ไฮแคลเซียม หรือว่าอาหารเสริมที่เป็นแคลเซียมเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดมันมากเกินไปอ่ะ ร่างกายมันก็เกินการดูดซึมของมัน มันก็จะถูกไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ถ้าไปเกาะตามกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อก็จะมีอาการปวด อาการเกร็ง แต่ถ้าเกิดไปเกาะตามกระดูก กระดูกก็มีโอกาสที่จะปิดได้ไวขึ้น แล้วเราหลายคนก็ถามว่า อ้าว แล้วต้องทานอะไรล่ะคะ เพื่อเพิ่มความสูง ในการเพิ่มความสูงอ่ะ ต้องอาศัยโปรตีนและกรดอะมิโนที่จำเป็น โปรตีนก็คือเนื้อนมไข่ปกติเลย โดยเฉพาะนมที่แบบไม่ได้มีแคลเซียมเสริม เพราะว่าโปรตีนกับกรดอะมิโนจำเป็นต่อการเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกาย เพิ่มการพัฒนาทางด้านความสูง และก็ซ่อมแซมอวัยวะส่วนต่างๆด้วยค่ะ ข้อที่สามก็คือการนอนที่เหมาะสมในแต่ละช่วงอายุนะคะ หมอจะแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงวัยเด็กเลย วัยเด็กก็คือตั้งแต่ หกขวบจนถึงประมาณสิบสองขวบ ช่วงเนี้ยก็คือต้องนอนประมาณ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงเลย ช่วงที่สองจะเป็นช่วงวัยรุ่นก็ตั้งแต่ สิบสาม ขวบจนถึง ยี่สิบสอง ขวบ ต้องการการนอนที่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยเพื่อการเพิ่มความสูง และช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากสำหรับการเพิ่มความสูง ช่วงที่สามก็จะเป็นช่วงวัยทำงาน ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบสาม ปีจนถึง หกสิบสี่ ปีเลย ช่วงนี้ควรจะนอนเต็มที่ก็ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ ข้อที่สี่จะเป็น การปรับบุคลิกภาพในเรื่องของการท่าเดิน ท่านั่ง ท่านอน ในการท่านั่งเราก็ควรนั่งหลังตรง ไม่นั่งเอียงซ้ายเอียงขวา หรือกดน้ำหนักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้ายืนก็ควรยืนหลังตรง เพื่อเพิ่มความสูงได้อย่างเต็มที่ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ การฝึกโยคะเพื่อเพิ่มความสูงนั่นเอง เรารู้อยู่แล้วว่าโยคะช่วยคลายกล้ามเนื้อ ช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ดังนั้นเราควรหมั่นฝึกโยคะตามพื้นฐานและก็ท่าที่ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการว่ายน้ำเพื่อเพิ่มความสูง ว่ายน้ำช่วยในการเพิ่มความสูงได้ดีมาก ข้อที่หกก็จะเป็นการฝังเข็มเพื่อเพิ่มความสูง เราทราบอยู่แล้วว่าการเพิ่มความสูงต้องอาศัยการทำให้ร่างกายเข้าสู่สมดุลก็คือภาวะหยางมากกว่าหยินเพียงเล็กน้อย ซึ่งการที่จะเพิ่มความสูงได้นั้นก็ต้องอาศัยปัจจัยนี้ด้วย ซึ่งการฝังเข็มเพิ่มความสูงเนี่ยเราก็ต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการ ทำหัตถการและก็การดูแลเรา ซึ่งเราสามารถเข้ามาพบคุณหมอได้ที่ Paichao Clinic ได้เลยค่ะ สามารถติดตามชมคลิปอื่นๆได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้คุณหมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย